ครับสวัสดี ท่านผู้ชม ที่รับชม YouTube ช่องมหาสงบ DC USA พากินพาเที่ยวพาธรรม วันนี้ นำท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศ ของ หิมะ ตกวันที่ 31 มกราคม 2021 ณ เมืองซิลเวอร์สปริง รัฐเมริแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งอยู่ไม่ไกล จาก กรุงวอชิงตันดีซีเมืองหลวงประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้ ก็ตกมาตั้งแต่เช้า นะครับบรรยากาศ การตกของหิมะ ซึ่งตรง กับวันหยุด วันอาทิตย์ 31 มกราคม 2564 ขอมอบความสุข ส่งกำลังแรงใจ ให้ท่านผู้ชม จงมีสุขภาพ พลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ฝ่าฟันอุปสรรค ของชีวิต ไปได้ด้วยกัน ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ กำหนดลมหายใจ เข้า กำหนดลมหายใจออก อย่างมีสติ ขอให้พบกับความสุขในชีวิต ผ่านพ้นอุปสรรคของชีวิตไวรัสโควิด -19 ไปได้ด้วยกันทุกๆคน หวังว่า เราท่านผู้ชม คงจะโชคดี โดย ทั่วหน้ากัน ท่านทุกคน ขอบคุณมากครับ